สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดกะเพรา ถั่วฝักยาวกันนะคะ ใส่หมูสับนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเนื้อปนมันนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกผัดกะเพรานะคะ คือใส่พริกกับกระเทียมสองอย่าง ตอนนี้งดกิน พริกไทยนะคะ ทำอาหารช่วงเย็นจะงดพริกไทย เพราะทำให้ เวลาเรากินเข้าไปแล้ว กลางคืนเราจะมีอาการคือนอนไม่หลับนะคะ ก็เลยงดกินพริกไทย อันนี้เป็นหมูเนื้อปนมันนะคะ ไม่ใช่หมูสามชั้น เราก็จะผัด ส่วนถั่วฝักยาวเราก็จะใส่ประมาณ5 ฝัก เราก็จะผัดหมูกับ พริกก่อนนะคะ ผัดจนเรียกว่าสุกหอมดีก่อน อันนี้ก็จะเป็น ซอสแม็กกี้นะคะ หมดขวดพอดี หมูสับไม่ค่อยละเอียดวันนี้ รีบๆไปหน่อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้เลย วันนี้เก็บพริกอ่อนมาแต่ไม่ได้หั่นใส่ เพราะช่วงเย็นจะกินอาหารที่รสไม่จัดนะคะ กินรสจัดไม่ได้ เดี๋ยวกลางคืนจะมีอาการคือนอนไม่หลับนะคะ สำหรับสวนะคะ ต้องรู้ว่าสุขภาพของเราเป็นแบบไหนด้วยนะคะ ต้องเรียนรู้ ด้วย ตัวเราเองนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันหอยนะคะ เราก็จะใส่ไปด้วย แต่รสชาติจะไม่กินรสเผ็ดร้อน ในช่วง เย็นนะคะ ช่วงเช้าช่วงกลางวันพอได้ แต่ช่วงเย็นนี้ ถ้าเรากินไปแล้วจะเกิดอาการ ก็คือจะร้อนข้างใน กระสับกระส่ายแล้วก็นอนไม่หลับ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายขาว ใส่เพื่อปรุงรสให้กลมกล่อม <coughs> แทนผงชูรสนะคะ แล้วก็ผัดไปจนกว่าถั่วเรานี้จะสุกดีนะคะ มาก่อนนี้ก็จะผัดแค่พอสะดุ้งไฟ แต่ตอนนี้เราสูงวัยขึ้น เราต้อง ดูแลสุขภาพเราก็จะกินที่ สุกสนิท เนื้อนุ่มๆ เพื่อการย่อยอาหารที่ดีนะคะ เราสูงวัยแล้ว สุขภาพร่างกายระบบการทำงานของร่างกาย ก็จะ คอย หย่อนไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นใบกะเพรานะคะ ใส่เพื่อหอมๆนะคะ ถ้าเรากินแล้วเผ็ดร้อนเราก็อย่าไปกินใบกะเพราแค่ใส่แค่หอมนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ เก็บ ถั่วฝักยาวไปได้ สักกิโลได้ บอกเอาไปฝากเพื่อนพอดีและเพื่อนบอกว่าวันนี้ไม่อยู่บ้าน พาแม่ไป ตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล อนันต์มหิดลนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ผัดกะเพรา ถั่วฝักยาวใส่หมูนะคะ หอมๆอาหารบ้านๆของคนบ้านๆในชนบทนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ